อยู่ใน EP การซื้อขายสินค้าออนไลน์นะครับ มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนออีกแล้วนะครับ
ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือ accessory เสริมนะครับ ที่เป็นจำเป็นเป็น rare item เป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับ ต้องซื้อเพิ่มแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ใช้ byd atto3 นะครับ ตัวนี้นะครับคือคอนโซลกลางนะครับ ช่องแบ่งของนะครับอเนกประสงค์นะครับ เป็นช่องพลาสติก ABS นะครับ ดูนะครับ นี่เขาจะให้ยางกันลื่นมาให้นะครับ เป็น ABS ขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นรูปนะครับ ใส่คอนโซลกลางที่พักแขนเราเองนั่นเองนะครับพอเปิดที่พักแขนมาใช่ไหมครับ มันก็จะโล่งลึกลงไปเลยของ byd atto3 นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นรุ่นของตรงรุ่นเลยนะครับ Made in China เช่นกันนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากต่างประเทศเลยเคยนำเข้ามานะครับ สังเกตนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นรูในการที่เราสามารถสอดสาย USB หรือว่าสายชาร์จของเรานะครับ บางคนก็เอาสายชาร์จ power bank ไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็สอดสายเข้ามาเอาโทรศัพท์มาวางนะครับ โทรศัพท์วางได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับเขาก็จะ วางประมาณนี้นะครับ โทรศัพท์เราค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้ นะครับ หรือประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ วางได้อยู่นะครับ แล้วก็สอดสายขึ้นมาชาร์จนะครับ หรือว่าใส่เหรียญใส่อะไรอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ 290 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เขาแถมยางกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ แพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาในการจัดส่งนิดหน่อยนะครับ แต่รอได้นะคุ้มมากเลยนะครับ เป็นยังไงครับ ดูครับโห ดูงานเขาครับ สวยงามไหมฮะ นี่ ยางกันลื่นอย่างดีนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถนำออกไปล้างทำความสะอาดได้ตามปกตินะครับ พอเราใส่เข้าไปนะครับ มันจะเสริมความหล่อขึ้นมาอีกนะครับ ดูไฮโซกันเลยทีเดียวฮะ ทีนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะจัดเรียงแบบไหนนะฮะ แบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถใส่เหรียญได้นะครับ ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ เป็นกล่องอเนกประสงค์ที่มาใช้วางตรงคอนโซลกลางของ เจ้า byd atto3 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะครับ แต่เบื้องต้นประมาณนี้เลยนะครับโอ้สวยมากนะครับ งานดีนะครับ ไม่กองแก๊งนะครับ ผมบอกเลยนะครับ 290 บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับ วางง่ายๆ เปิดขึ้นมา วางลงไว้โป๊ะพอดีล็อกจบเลยนะครับ แต่อเนกประสงค์ราคาไม่แพงนะครับ แพ็กเกจอย่างหรูหราเลยนะครับผม โอเค ถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ทักไลน์ ID มาได้เลยนะครับ หรือสแกน QR code บนคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ โอเค ไปก่อนครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าใส่ยังไงนะ
แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในสินค้าชิ้นต่อไปนะครับ ที่เป็นอ c เซสซอรีเสริมที่จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ในรถเจ้า Atto 3 นะครับ หรือ byd Atto 3 นั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้เลยนะครับ คอนโซลพักแขนตรงกลางนะครับ ที่เราเปิดมาเห็นไหมครับ มันลึกนะครับ ผมใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างลึกนะ ผมบอกก่อนมันลึกนะครับ ลึก
Sorry, try me again.
สักครู่นะครับ <laughs> เราไปเรียกชื่อเขานะครับ โอเค ก็ เนี่ยนะครับ มันลึกลึกมาก แล้วมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ วันนี้จึงมีตัวนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นตัว พลาสติก ABS เลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ใช้พอดีนะครับ เป็นของตรงรุ่นนะครับ เจ้า Atto 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นพลาสติกขึ้นรูปมีช่องนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเอา power bank หรือ ไปต่อสายนะครับ แล้วก็เอา power bank ไปวางนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ลงไปใส่เพื่อสอดสายออกมานะครับ เห็นไหมครับ พอดีเลยไหมครับ เป็นไงครับ ทีนี้เราก็สามารถนำเหรียญนะครับนำของ กระจุงกระจิงนะครับ มาวางนะครับ ใส่เหรียญก็ได้นะครับ บัตรพวงกุญแจนะครับ อยู่ข้างบนนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ไปวางตรงที่ wireless charge นะครับ มันอันตรายใช่ไหมครับ เราก็มีตัวนี้นะครับ เพิ่มเสริม option ให้เรานะครับ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะ ยังไง เปิดง่ายนะครับ จับปุ๊บดึงออกมาของภายในก็ยังลึกใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับอเนกประสงค์จริงๆนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ ใส่พอดีมากๆเลยนะครับ มีเว้นช่องนะครับ ให้เอา power bank แล้วก็ลอดสายชาร์จออกมาชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอุดหนุนนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ เซตนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ราคาชิ้นละ 290 บาทไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกอย่างดีเข้าขึ้นรูปมาเต็มชิ้นงานนะครับ แล้วก็แข็งแรงมีตัวกันลื่นให้นะครับ ตัวกันลื่นนะครับ แล้วก็จะส่งฟรีในกรุงเทพนะครับ แล้วตัวนี้ 290 บาทจะส่งฟรีด้วยนะ ต่างจังหวัดมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 40-50 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก็ได้ครับ ว่ารายละเอียดของมันแค่ดีแค่ไหนนะครับ เห็นไหมฮะ
แค่นี้คอนโซลเราก็จะเพิ่มความอเนกประสงค์ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ยังจุของได้เยอะมากนะครับ ลึกด้วยครับ แล้วผมก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปวางง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บลงล็อก เรามาปิดดูนะครับ ปึ๊บเป็นไงฮะ เอ๊ะอเนกประสงค์ไหมครับ หรือว่าเพื่อนๆจะดูมุมไกลนะครับ มันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะ290 บาทโคตรคุ้ม ทำให้เราใส่ของใส่เหรียญใส่บัตรนะครับ หรือ อะไรก็ตามเพราะในรถนี้ไม่ค่อยจะมีช่องใส่เหรียญนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ชาร์จ ช่องข้างล่างก็หยิบยากใช่ไหมครับ ตรงนี้จะทำให้เราหยิบเหรียญเพื่อจ่ายค่าทางด่วนอะไรก็ว่าไปซื้อของ แล้วตรงนี้ผมก็เพิ่ม option โดยการที่ใส่ที่วางเหรียญได้ตรงนี้นะครับ ใส่วางของได้
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย